ส่วนเรื่องของการลงทุน เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวโน้มไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อินโนเวสท์ เอกซ์ นะครับ มองว่าเศรษฐกิจโลกและไทยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ต่อเนื่องไปยังปีหน้าเนี่ยนะครับกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ฮะบล.อินโนเวสท์ เอกซ์ นะครับประเมินภาพรวมเศรษฐกิจโลกและการลงทุนในไตรมาส 4 ปีนี้ โดยบอกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้ดีเกินคาดอัตราเงินเฟ้อสูง นโยบายการเงินเข้มงวด อัตราดอกเบี้ยทรงตัวในระดับสูง จะเปลี่ยนไปสู่ยุคที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มกลับมาชะลอตัว อัตราดอกเบี้ยก็เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงไปจนถึงปีหน้า รวมถึงนโยบายด้านเศรษฐกิจและการเมืองของสหรัฐต้องจับตาหลังเราจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่อเมริกาในช่วงปลายปีนี้ คุณสุกิจ อุดมศิริกุล กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบล.อินโนเวสท์ เอกซ์ นะครับก็บอกว่าปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามในไตรมาส 4 ปีนี้ มีหลายเรื่องครับ 1 คือทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐ 2. ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ 3. ทิศทางด้านธุรกิจและเทคโนโลยี แล้วก็ 4 คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายต่อเนื่องจาก Digital Wallet เนี่ยมีอะไรบ้างต้องตามต่อ โดยมีเหตุผลนะครับว่าการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนนะครับ เกิดมาจากความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีวิกฤตความเชื่อมั่น ตอนนี้ปัญหาดังกล่าวก็คลี่คลายไปแล้ว ก็ส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยกลับมาสะท้อนปัจจัยพื้นฐานมากขึ้น เห็นได้จากปริมาณการซื้อขายต่อวันนะครับ เพิ่มขึ้นถึงกว่า 30% จากค่าเฉลี่ย 8 เดือนแรกของปีนี้ ต่างชาติก็ซื้อต่อเนื่องทำให้ตลาดหุ้นไทย มีผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านมากขึ้นครับ
เศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขของปีนี้เนื่องจากเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วมาตรการต่างๆเพิ่งเข้ามาในช่วงปลายปีนะครับเราคงคาดหวังว่าในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยคงจะกลับมานะอันนี้เดี๋ยวผ่านช่วงน้ำท่วมไปให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยในปีหน้าเนี่ยคิดว่า มาตรการต่างๆคงกลับมาทั้งการคลังการเงินนะครับเพราะฉะนั้นมองเศรษฐกิจปีหน้าเราคาดการเอาไว้เนี่ยอยู่ประมาณ 3% ในเชิงของตัวเลข GDP นะครับ ปีนี้ 2.5% นะครับแต่ถ้าเป็นเศรษฐกิจโลกเนี่ยต้องบอกว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยคงจะ มีโอกาสที่จะชะลอตัวเริ่มต้นจากอเมริกาเองนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ามุมมองของธนาคารกลางสหรัฐเองก็มองเศรษฐกิจอเมริกาปีหน้าเนี่ยคงชะลอตัวลง
อย่างไรก็ตามนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ลดลง การอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์ ก็มีโอกาสช่วยหนุนความน่าสนใจของตลาดหุ้นในตลาดเกิดใหม่ รวมถึงตลาดหุ้นไทย ที่น่าจะได้อานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้ ซึ่งเป็นผลจากมาตรการ Digital Wallet Phase 1 นะครับ ที่ช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ พร้อมกับคาดว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า ประเมินเป้าหมาย Set Index นะครับณสิ้นปีนี้อยู่ที่ 1,500 จุด ส่วนปีหน้ามอง 1,550 จุด ให้หุ้นเด่นไว้เป็นตัว BDMS CPALL GPSC HANA แล้วก็ LH Hotel ครับ